ค่ะ
KnockOut กับ ดีฮับโปรเจกต์นี้ฮะ
ค่ะ
ขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยครับผม
มาร่วมมือจับมือกันได้ยังไงคะ
ก็สำหรับโปรเจกต์ KnockOut นะคะ ก็เปิดศักราชปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ทาง WeTV ก็ได้จับมือกับทาง ดีฮัพเฮ้าส์ นะคะ ก็โปรเจกต์ KnockOut จริงๆ เราปั้นมานะ น่าจะเกือบเกือบ
ปีครึ่ง
ปีครึ่ง ปีครึ่งนะคะ ก็เอ่อเป็นซีรีส์วายค่ะ ที่เราอยากจะนำเสนอที่เป็นรสชาติใหม่ๆนะคะ แล้วก็เอ่อมีกลิ่นอายเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อมวยไทยด้วย ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่เราอยากจะพาซีรีส์เรื่องนี้ไปเอ่อเผยแพร่นะคะ ให้กับเอ่อแฟนๆซีรีส์วายทั่วโลก
เรื่องราวของเรื่องนี้มันเป็นยังไงอะคะพล็อตเรื่อง
ร้อนไหม
ได้ได้ครับก็โอเคครับจริงๆเรื่อง
คร่าว
Knock Out เนี่ยครับมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักมวยพระเอกทันคนหนึ่งครับที่อ่าทำอาชีพเป็นนักมวยแล้วก็สู้ชีวิตแล้วมีปมบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวของเขาเองด้วยมาได้เจอกับตัวนายเอกที่ชื่อว่าคีนครับคีนจะเป็นเด็กจบใหม่ที่ไฟแรงแล้วก็จับพลัดจับผลูเข้ามาทำงานเกี่ยวกับวงการมวยทำให้สองคนเนี่ยได้เจอกันแล้วก็พอเจอกันแล้วอ่ะมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ วงการมวยอีกว่ามันมีมีรายละเอียดอะไรบ้างรวมถึงชีวิตคู่ของเขามันต้องพบเจอกับอะไรอีกบ้างครับ
ใช่
ๆแล้วใน part ของนักแสดงล่ะคะการ casting อะไรเงี้ยนานไหมคะกว่าจะลงตัวเป็นนักแสดงกลุ่ม
พี่ออน
ก็ ก็ใช้เราใช้เวลา cast เอาจริงๆก็ไม่ได้คือเรา cast กันเยอะ แต่ว่าช่วงเวลาก็ไม่ได้นานมาก แต่ว่าเรามาลงเอยที่น้องกันเนอร์กับไนซ์กันเนอร์นัสกันแล้วก็ไนซ์บริพัตรซึ่งในโลกของซีรีส์ก็เป็นหน้าใหม่ทั้งคู่ แต่เราเชื่อใน visual แล้วก็เราเชื่อในความสามารถของน้องๆทั้งสองคนก็ก็ตัวเลขที่ที่เราวัดได้อะครับก็อย่างที่ตอนที่เราปล่อย pilot ออกไปเนาะมันก็อ่ามีคนดูแบบเอ่อหนึ่งล้านสองล้านวิวในในในเวลาอันสั้นก็น่าจะเห็นเคมีเคใจของเด็กๆทุกคนกันแล้วก็ฝากน้องไนซ์กับน้องกันเนอร์ด้วยละกันนะครับ
อย่างผู้กำกับตีรู้สึกไงบ้างกับ teaser ที่ออกไปหลายคนค่อนข้างว้าว
อ๋อ โอเคก็ค่อนข้างว้าวเหมือนกันครับเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะ อ่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณแบบแฟนๆแล้วก็ผู้ชมที่รอทั้งทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากดูเป็นอีกเรื่องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ก็ ตั้งใจทำมากเพราะว่ามันมันมันเป็นอะไรที่เอานักมวยมารวมกับแบบ บี แอล เนอะก็เป็นอะไรที่สนน่าสนุกดีพอมารวมกันเพราะมันเป็นสิ่งที่ตอนนี้คนกำลังให้ความสนใจทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับเออก็เลยก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ให้เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนอยากจะดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างหลายคนพอเห็นดีหับทำหลายคนจะคาดหวัง เอ็น ซี ว่าบนสนามมวยมันจะเป็นยังไงบนเวที
อุ๊ย ก
เอ็น ซี บน
แซ็บ
บนสนามมวย
pilot ก็ก็เยอะอยู่นะ
มันจะแซบอ่าเออ
ถ้าดูจากตัวอย่างใน pilot ก็ค่อนข้างจะเห็นว่ามันมันจะมีความเป็น erotic หน่อยนิดนึงด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่ามันมันด้วยความที่ด้วยด้วย mood and tone ของเรื่องแหละครับมันเลยทำให้ให้ให้เรื่องนี้จะค่อนข้างแบบเป็นมีมีเรื่องราวความสัมพันธ์โรแมนติกแล้วก็เรื่องราว erotic เพิ่มเพิ่มมากขึ้นจากที่เคยทำมาประมาณหนึ่งเลยฮะ
แสดงว่าใน pilot คือแค่ แค่นิดเดียว
น้ำจิ้ม
นิดเดียว
ใช่ ประมาณนึงได้แค่แค่เดี๋ยวพอเต็มเรื่องจะเห็นอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ซึ่งมันก็จะมีมาก แต่ว่าจะให้ทุกคนรอดูเนื้อเรื่องด้วยนะฮะ
แสดงว่าในหัวเรามีภาพแล้ว
<laughs> มีมีมีครับ เพราะว่าตอนนี้บทก็ค่อนข้างที่จะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วฮะใช่ใช่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วรอรอถ่ายแล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างพี่เจี๊ยบเป็นไงกับการจับมือครั้งนี้ความคาดหวังเป็นยังไงบ้างกับต้นปีกับโปรเจกต์แรก
ก็จริงๆต้องบอกว่าเราทำงานกับดีฮับมาหลายเรื่องแล้วอะค่ะ ก็เรียกว่าเราวางใจแล้วก็สบายใจ แล้วก็เชื่อมั่นมากๆ เพราะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเราตั้งใจ ตั้งใจปั้นจริง ๆนะคะ แล้วก็เอ่อความน่าสนใจอย่างเอ่อเรื่องบทอย่างเมื่อกี้ที่พี่ตีบอกว่าอุ๊ยเราวางในหลากหลายมิติคือ แต่ยังไงก็เส้นรักเนี่ยต้องเหมือนแบบหวานฉ่ำอ่าค่ะก็ก็ต้องบอกว่าเรายิ่งพอเราปล่อย pilot ไปเนี่ยจะคิดว่าทั้งทีมงานคนทำเองนักแสดงเองก็มีกำลังใจ เพราะว่าพอเราปล่อยไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่หลักล้านในเวลาอันรวดเร็วนะคะ ตอนนี้ total รวมนี่น่าจะประมาณ ยี่สิบ ล้านแล้วทุกแพลตฟอร์มนะคะ
อ๋อ
เราก็เห็นว่าเออแฟนๆต่างชาติเขาให้การตอบรับดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยิ่งต้องตั้งใจทำมากๆค่ะ
อ่ะ ให้หนึ่งคนฝากจะได้ดูเมื่อไหร่
เออไตรมาสไหนจะได้ดูกันพี่เจี๊ยบ
ค่ะ ก็ขอฝาก Knock Out นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็เป็น WeTV Original อีกเรื่องหนึ่งที่เราตั้งใจทำมาก ๆ แล้วก็ปีนี้นะคะจะได้ดูแน่ ๆ ก็ราวๆเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็ฝากแฟน ๆ ชาวไทยแล้วก็แฟน ๆ ทั่วโลกไว้ด้วยเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ